ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
ก่อนที่จะไปพบความสนุกกันต่อ มาฟังเพลงเพราะๆจากหมอปุ๊กแชมป์ยี่สิบสมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนกันก่อนเลยครับ
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ จากบ้านวันฟ้ามัว มาขึ้นรถทัวร์ที่อำเภอ หอบฝันเปื้อนน้ำตา เข้าเมืองเสียงดวงเดียวได้ งานแลกรายได้ที่ใจเสาะหาไม่ตรงที่เรียนมา ก็ต้องรีบคว้ารอท่าไม่ไหว เช่า ห้องโสมสุขนอนเพื่อลดทอนรายจ่าย จะเก็บเงินพันสักใบ ต้องใช้เวลาหลายเดือน หลังคาเรือนรูรั่วข้างหัวเตียงแม่ จักรยานอีแก่ที่พ่อปั่นยี่ห้อลบเลือน น้องอ้อนวอนขออยากมีเสื้อใหม่มันเพื่อนภาพหวังข้างใจย้ำเตือนฝันไม่เลื่อนแต่คงต้องรอ เขียนคำห้ามท้อไว้เตือนใจฝันสายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพอ ลูกแม่ ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอทยอย ส่งคืน
อ่ะคุณเป็นครูสลา
อ๋อ หมอปุ๊กครับ
ครูสลาไม่ได้ป่วยใช่เออคุณไม่ได้ป่วย
เอาครูสลาแบบว่า
เขาแค่เรียบร้อยแต่เขาไม่ได้ป่วยเมื่อกี้สภาพมึงป่วยมาก
หมอปุ๊ก เอาเป็นว่า
ครูสลาไม่ใช่คนใต้
หมอปุ๊ก เอาเป็นว่าเข้าไปอยู่ในโครงการกับครูเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
แค่นี้
ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
เย้ ได้ไหมคะ
เขาไม่อย่างนั้นเพราะถ้าอย่างนั้นปุ๊บครูคิดว่าครู cancel ดีกว่า
เราเห็นว่าเขาเรียบร้อยเขาเป็นนักศึกษาแพทย์นะเราก็เลยอยากจะอำเขานิดนึงให้เขาได้แบบคึกคักหน่อย
ถามน้องไข่มุกว่าแบบเป็นไงบางไงถึงได้มาเจอครูสลา
ก็ เวลาหนูประกวดรายการทีวีค่ะหนูจะเจอครูสลาเป็นคณะกรรมการตลอดแล้วคราวนี้วันหนึ่งหนูก็มีโอกาสได้คุยค่ะเพราะไทยบ้านคนแรกคนคนแรกเนี่ยหนูเห็นเขาทำเอ้ยทำไมหนูอยากสนใจหนูอยากทำอะไรโปรเจกต์นี้จังเลยหนูก็เลย ไปคุยกับคุณครูว่าคุณครูคะหนูขอทำได้ไหมคะ
โทษนะคะครูสลาถามหน่อยว่าทำไมลูกศิษย์ครูสลาทุกคนถึงแบบพูดน้อยทุกคนเลยคะ
มันอาจจะเป็น คนที่เหมือนกันก็จะมารวมตัวกัน
ครูบอก
คล้ายๆกัน
ที่เห็นอาจจะไม่ใช่นะ
เออเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ใช่อาจจะไม่เห็นนะ
เออ
เป็นยังไง
ไม่ใช่เรียบๆแบบนี้นะ
เราต้องไปดูในไลฟ์สดเลยนะเขาจะเป็นตัวเองใช่ไหม
เขาไม่ได้เป็นแบบนี้
เขาเป็นยังไงคะแม่นางเผาหน่อยสิฮะ
นี่นี่ที่เราคุยกันโอเคไหม
โอเคพี่พี่นั่งเจ้าอยากกินอย่างผมจะพาไปกิน
เอาดูให้ดีเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้เงียบไม่ได้เรียบร้อยแบบนี้
ที่เป็นข่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเรื่องที่เขาเก่งเนี่ย นี่รู้ดีโอเคไหม
เขาเก่งเรื่องอะไรคะแม่นางแล้วต้องคุยกันสองคนด้วยอ่ะ
ผู้ชายเก่งผู้ชายเก่งเรื่องอะไรนะคะ
เฮ้ย
ผู้ชายเก่งเรื่องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องอะไรคะอุ้ยนี่ไม่พักไม่ผ่อนเลยเหรอคะ
พี่มนต์แคนคะขอซิมเบิง
จริงๆอ่าเป็นเรื่องที่เก่งเป็นเรื่องแค่แค่ข่าวนะครับ
ค่ะ
แค่ข่าวว่า
ข่าวว่ายังไงคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้พูดเลยว่าเรื่องอะไรอะไรอะไรยังไม่ได้พูดเลยว่าเรื่องอะไร
พี่มนพี่มนแคนถ้าพี่พูดถึงเรื่องข่าวถ้าพี่ไม่พูดจะย้ายคำถามมาถามอีกคนนึงแล้วนะคะ
ข่าวเขาไม่ต้องข่าวเขาไม่ต้อง ไม่แต่แม่นางยืนยันว่าไม่ได้เรียบร้อย
ไม่ได้เรียบร้อย
เขาบอกว่าครูสลาก็ไม่ได้เรียบร้อยนะ
เฮ้ย
ให้น้องๆให้น้องๆเมาส์ดีกว่าให้น้องๆเมาส์
ถามคนนี้เรื่องอาจารย์สลาถามสิริพรนี่
ค่ะ
คุณครูสลาเป็นยังไง
แต่ก่อนยังไปเล่นเชียงใหม่ที่งานกาชาดเคยมาเป็นผัวเมียกัน
ครับ
ตอนนั้นแฟนเขาก็ไปด้วย ใช่ไหมครู
ครับ
ไม่ครับแล้ว ถ้าอยู่ครูจะฮาทั้งวัน
ไม่ข่าวลือแรกอ่ะ
ข่าวลือ
ตอนปริญญาใจดังๆเนี่ยไป
คิดว่าเป็นผัวเมียกันไปไหนมาไหนกันสองคน
ไปเชียงใหม่ตอนนั้นครูก็พาครอบครัวไปเพราะว่าเขาเขาเลี้ยงเพราะว่าปริญญาใจดังใช่ไหมแต่ไปไปถึงเชียงใหม่มีข่าวลือว่าครูสลากับสิริพรเป็นแฟนกันตอนนี้ข่าวลือเขาเยอะ
อันนี้ข่าวลือเยอะ
ข่าวลือเยอะ
เป็นไงลือใช่เข็ดเป็นไงครู ครูพอใจยัง
พอใจ
เอางี้ดีกว่าเราถามถึงเรื่องของโปรเจกต์ที่แม่นางพูดค้างไว้เป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นยังไงคะคุณครูคะตอนนี้คุณครูมีโปรเจกต์กี่อัน
ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญนะฮะก็คือข้างบันไดไลฟ์สด
ค่ะ ข้างบันไดไลฟ์สด
ข้างบันได
มันเริ่มมาจากอะไรคุณครู
เริ่มมาจากครูมีห้องบันทึกเสียงสบายใจนะฮะที่ซอยรามอินทราเก้าสิบสามแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาแวะเวียนไปร้องเพลง
เป็นบ้านของเราเองมีห้องอัดในนั้นด้วย
มีห้องอัดเป็นบ้านอยู่ในตัวนะฮะทีนี้พอร้องเพลงจบ
ไปร้องเพลง
ไปร้องเพลงตามหน้าที่ตามโปรแกรมเขานี่แหละแต่พอเสร็จแล้วก็จะทานข้าวกัน อยู่ข้างบันได <laughs> อยู่ข้างบันไดมันจะมีลานข้างบันได
ครูว่าอะไรนะชื่อห้องอัดอะไรนะครู
สบายใจ
อ๋ออยากจะบอกคุณต้นหอมนะ
ค่ะ
คนที่ไปหาครูมีแต่คนทุกข์ใจเท่านั้นเลยค่ะ
แต่พอไปแล้วก็ได้ความสบายใจครับ
หาวิธีให้สบายใจ
งั้นขอไลน์เลยเดี๋ยวจะได้แวะไปก่อน
ก็เลยมีการสังสรรค์กันนะครับข้างบันไดหลังจากนั้นก็เลยว่าเอ้ยนอกจากจะมีการร้องรำทำเพลงกันนะแล้วก็มีการไลฟ์สดนะอาจารย์บอยธีรพงศ์ก็เลยตั้งชื่อว่าข้างบันไดไลฟ์สด
เอางี้ไปอีกหนึ่งโปรเจกต์ดีกว่าอันนี้เป็นโปรเจกต์รวบรวมศิลปินไปถึงโปรเจกต์ของลูกศิษย์ที่คุณครูปั้นใหม่มากโปรเจกต์นี้ชื่อโปรเจกต์ว่า
ครูตั้งชื่อว่าไทยบ้าน The Cover คือครูมีโอกาสไปเป็นกรรมการอยู่หลายรายการเกี่ยวกับการประกวดร้องเพลงก็จะเห็นว่าแบบ ตำแหน่งแชมป์มันจะมีตำแหน่งเดียว
ค่ะ
แต่คนเกือบเป็นแชมป์นี่เยอะมาก
แล้วมันฉายแสงออก
เราเห็นว่าเขาเขาใช่พอที่จะเป็นนักร้อง เพียงแค่เขาไม่ได้เป็นแชมป์เท่านั้นเองเพราะว่าตำแหน่งแชมป์มีน้อย เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าจะให้น้องๆเหล่านี้เนี่ยเขารอโอกาสในการที่จะมีค่ายสังกัดและก็ได้ทำเพลงเนี่ยใช้เวลานานมาก
ใช้เวลานาน
เราก็เลยว่ามีวิธีประหยัดและก็ย่นเวลา ไหมสำหรับคนแบบเขา
ค่ะ
คนใช่ที่ไร้โอกาส ก็เลยตั้งชื่อว่าเขาที่ยังเป็นไทยบ้านอยู่ยังไม่ได้เป็นนักร้อง
ไทยบ้านจริงๆมันแปลว่าอะไร
จริงๆไทยบ้านก็คือชาวบ้าน
ก็บ้านๆทั่วไปยังไม่ได้จุดกำเนิดมาเป็นดาวดวงดาว
ยังไม่เป็นดาวยังเป็นชาวบ้านยังเป็นไทยบ้านหาเพลงที่ดังอยู่แล้วมาให้เขาร้องก็เรียกว่า cover นะฮะเพื่อที่จะ ผ่านกระบวนการผลิตแบบนักร้องมืออาชีพเลย
ทำให้เร็ว
ทำให้เร็วแล้วก็ ไปสู่สนามกลางก็คือพื้นที่ของ YouTube
ค่ะ
และให้กรรมการชุดใหญ่คือแฟนเพลงทั้งประเทศตัดสินเขาว่าเขาเหมาะสมที่จะเป็นนักร้องหรือเปล่า
ช่วงนี้มาฟังเพลงเพราะๆจากน้องไข่มุกศิลปินจากโปรเจกต์ไทยบ้าน The Cover กันก่อนแล้วกลับมาพบกับความสนุกกันต่อในช่วงหน้าครับ
เจ็บเรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรักรู้ไหม เสียน้ำตากี่ครั้งอายก็ยังลายใจ คำว่าแค่ หล่นหาย ในวันอายลืม ห่วงหา